ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผม mashiro นะครับวันนี้ผมจะมารีวิวทางด้านของของ AFK ใหม่ใน map Anime Crossover นะครับ ซึ่ง เอ้ยไม่ใช่ดิ arisecrossover โห เล่นมาตั้งนานเรียกชื่อเกมผิด เก่งขนาดนี้ <laughs> โอเค โอเค พูดไม่การเสียเวลาไปดูกันเลยครับ แล้วก็ก่อนที่จะไปดูท่านใดที่ยังไม่ได้กด sub ฝากกด sub ด้วยนะครับ ไป AFK Reward นี่ฮะ ว้าว Rare Power โอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ สาม อัน Ticket เท่าเดิม Rare Rare Powder เท่าเดิม Random Potion เอ้ย Baby Dragon Mount นี่ไงครับ WESIL RANK G นะครับ แล้วก็ดาบคู่ Twin Crucifix Blade โอ้ โอเค เดี๋ยวผมเอะขออนุญาต AFK ให้ได้สัตว์ใหม่แล้วก็ดาบใหม่เลยนะครับ ผมจะได้เอาไปรีวิวให้ผู้ชมดูนะครับ โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยมา AFK กันดีกว่านะครับ เพราะว่าผมอยากจะไปฟาร์มเงินแล้วนะครับ <laughs> ช่างมัน โอเค เหมือนเปิ๊กก็ผมไปเห็นมาเหมือนว่าจะได้โค้ดใหม่มานะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ใต้ description นะครับ นี่ โค้ดชื่อว่า Passet ใช่ไหม พิมพ์ถูกปะ หรือดีวะ นี่ ไม่ถูก แสดงว่าไม่ใช่นะครับ พอดีผมไปเห็นมานึกว่าจะใช่นะฮะ ไม่เป็นไร หรือว่าผมเขียนผิดนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเช็คอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค มันคือยศของ Content Creator นะครับ ยังไม่ใช่ ผมยังไม่ได้เป็นนะฮะ <laughs> โอเค โอเค ไม่มีอะไรมากครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปหน้าก็ต้อง
Welcome to Summoner's Rift.
จะมีอะไรมาแต่ผมจะน่าจะรีวิวทางด้านของระบบ Relic แล้วก็เรื่องของตัวใหม่อะไรใหม่เลยครับแต่สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
Thirty seconds until minions spawn.